นครนายกมีอะไรน่าเที่ยวไปดูกัน อันนี้นะคะเนยก็จะขับรถออกจากกรุงเทพประมาณตี 5นะคะ ก็จะมาถึงนครนายกช่วงเช้า จะได้มีเวลาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวสองข้างทางที่เนยถ่ายไว้ได้นะ เพราะว่ามันสวยเนยก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ที่แรกที่เนยมาก็จะเป็นวัดนะคะ เนยไม่แน่ใจว่าวัดชื่ออะไร แต่อันนี้เป็นภาพของน้องชายเนยเองนะคะ จะยืนเก๊กท่าหล่อๆอยู่หน่อยนะ ที่ถัดมาก็จะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการนะคะ อันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปเต้นลง TikTok กัน ก็วิวข้างนอกข้างในสวยมากเลยค่ะ อันนี้เนยก็จอดพักรถให้น้องๆได้ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ก็จะมีน้องปิ่น น้องโก้ น้องหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตัวเนยเอง ที่ถัดมาก็มาแวะกินข้าวร้านบะหมี่โหน่งชาชาชานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ถัดมานะคะ เราก็จะไปศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ากันนะคะ ที่เขาจับสัตว์สงวนจากพ่อค้าขายสัตว์แบบผิดกฎหมายมานะคะ อันนี้คือเข้ามาข้างในแล้วนะ ก็จะเจอน้องกวางที่อยู่ในกรงนะคะ อันนี้คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเลยนะ แล้วก็จะเจอตัวนาคนะคะ ที่แบบสามารถจับได้แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ ที่ถัดมาก็จะเป็นค่ายจปรนะคะ อันนี้เนยมายิงปืนกับน้องๆนะคะ อันนี้ก็จะมีครูให้แล้วก็จะมีให้เช่าอุปกรณ์กระสุน ถ้าใครที่ยิงปืนไม่เป็นก็จะมีครูสอนให้นะคะ เขาจะยืนประกบเราเลย แล้วก็จะบอกวิธีการยิงปืน ถัดมาก็จะเป็นรูปน้องโกโก้นะคะ ที่เอาเป้ามาอวดว่ายิงได้สวย ที่ถัดมานะคะ อันนี้เนยก็จะไปขี่ ATV กัน อันนี้ขออภัยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกเนยเลยได้แค่เอารูปมาฝากเฉยๆ แต่วิวข้างทางสองข้างทางที่เรานั่งรถสองแถวไปเนี่ยคือสวยมาก ดูได้จากรูปถ่ายนะคะ ว่าฝนตกหนักแค่ไหน อันนี้ก็จะเข้ามาที่ขี่ ATV แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่น้องปิ่นถ่าย ข้างในที่พาไปขี่ ATV เนี่ยคือจะมีน้ำตกธารเล็กๆนะคะ อันนี้คือฝนกำลังตกเลยคือสวยมาก น้ำตกตรงนี้คือใสมากค่ะ อันนี้ก็คือขับแบบแทบจะลงน้ำกันเลยทีเดียว พอขี่ ATV เสร็จนะคะ ก็จะมีเขาจะปล่อยให้แบบฟรีสไตล์นะคะ ก็คือจะให้แบบถ่ายรูปทำนู่นทำนี่กัน แต่เนยลงมาเล่นน้ำเพราะว่าฝนมันตกไหนๆก็เปียกแล้ว <laughs> ขอบคุณที่ดูวิดีโอจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ